ก็ไม่มีอะไรนะเฮ้ยแต่วันนี้เอิร์ธเลิกเร็ว ตอนเย็นเพชรแต่งตัวสวยที่สุดเลยได้ปะ หนา เอ้า ก็วันครบรอบเจ็ดปีที่เราคบกันมาไง แล้วเอิร์ธมีเรื่องจะบอกด้วย เซอร์ไพรส์ไงนะเดี๋ยวถึงร้านค่อยบอก ไม่งงแงดิเจอกันนะครับบ๊ายบาย
เอิร์ธ จะจัดงานวันไหนล่ะจ๊ะ มีฤกษ์มีชัยหรือยังจ๊ะ พี่อะรู้จักวัดหลวงพ่อดังๆหลายที่เลยนะ ฮะ
ฮะ
แหวนอะแหวนอะซื้อหรือยังแหวนมียัง มีหรือยังแหวนนะแหวนอะ
แหวนอะไรวะพี่
โอ้ โห มึงยังเห็นพี่เป็นพี่อยู่ปะเนี่ย จะแต่งงานทั้งทีไม่คิดจะเชิญกูเลย
ผมไม่ได้จะแต่งงาน
เฮ้ย ก็เถอะ ก็เรื่องที่มึงบอกว่าจะพาไปดินเนอร์ให้แต่งตัวสวยๆครบรอบเจ็ดปีอะ ถ้าไม่ใช่เรื่องแต่งงาน มันจะเป็นเรื่องอะไรซะ
พี่ฟังแล้วคิดว่าผมจะขอเพชรแต่งงานเหรอ
ใช่สิจ๊ะไม่ใช่หรอ
จริงดิพี่
เออ
แต่ เรื่องสำคัญที่ผมบอกจะคุยกับเพชรไม่ใช่เรื่องนั้นนะ
เอา เรื่องอะไรอ่ะ
พี่ปวดฉี่ไหมอันเหมือนแต่บนทางด่วนแล้วเอิร์ธ เออเจอเองพอดีเอิร์ธ
ครับ
เออพี่ว่าพี่จะให้เองขึ้นเป็นหัวหน้าเชฟนะ ไอ้ตุ้ยมันก็โอเคอะแต่พี่ว่ามันขาดงานบ่อยไปหน่อยแล้วพี่เห็นว่าเองมีความสามารถ นะอย่าปฏิเสธพี่นะเอาตามนั้นน้อง
ครับ ครับ ไม่เป็นไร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  ทำตามที่คิดไว้ แค่บอกว่าฉลองเลื่อนขั้น งั้นผมต้องทำยังไงอะ
ก็จากที่มึงคุยเล่นกันมึงก็พูดซะหมดทุกอย่าง แล้วมันบ่งบอกว่ามึงจะขอเขาแต่งงาน แต่ถ้าเป็นกูเป็นเพชรนะ กูก็รู้สึก ตัวอย่างเพชรอาจจะรู้สึกแล้วด้วยก็ได้ แต่ก็นะ เพชรอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้ แต่ถ้าเป็นกู กูคิด อืม เออ ก็ถ้ามึงพร้อมเพจพร้อม โมเมนต์เนี้ย มึงก็ขอเพชรแต่งงานไปเลยดิ
อันนี้เพื่อน
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรเบเบ
ขอบคุณค่ะ ตั้งแต่หนูรู้จักพี่เพลสมาเนี่ย หนูก็ได้พี่น้ำแข็งเพิ่มมาเป็นเพื่อนอีกคน
โอ้ยเราก็เหมือนกันและอีกอย่างนะเราก็รุ่นเดียวกันทั้งนั้นแหละโถย เนี่ย ใช่นะคะ กัด
ขอโทษนะคะ
อืม
คือปกติเนี่ยพี่น้ำแข็งเป็นคนเล่นมุกปืดแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
เอ่อ ปกติพี่ก็ไม่ได้เล่นอย่างนี้หรอกสงสัยพี่ติดไอ้ลูกหนูมา
นี่ครับคุณจี ไม่ตลกซะด้วย
อย่าไปสนใจเลย พี่ก็ไม่ได้อยากเล่นอะไรหรอก
ฮะ จริงดิ โอ้ ปังมากแม่ จึงมาค่ะ ยินดีด้วยจ้า เอองั้นแค่นี้ก่อน บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บ โอ้ยลูกค้าไปไหนหมดเนี่ย
เอิร์ธพี่รู้หมดแล้วนะเว้ย
พี่เข้าใจนะเว้ยเป็นพี่พี่ก็ลำบากใจ ไม่ต้องงงแล้ว แคทมาเล่าให้ฟังหมดแล้ว
อ้าว
ไม่ต้องกลัว เรื่องเนี้ย พี่จะไม่บอกใคร
ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละเมื่อวานกูก็มีเรื่องเครียด ไปกินหมูกระทะมาลูกค้าเรียกพี่เก็บตังค์ เฮ้ยกูระดับเจ้าของร้านนะเนี่ย ราศีมันไม่ได้เลยไงวะ เออเฮ้ยแต่มีเรื่องสำคัญบอกว่ะพี่ลืมไป ลูกค้าเขาชอบอาหารที่เองทำมากเลยนะเว้ยเขาถามอยู่ว่าใครทำอาหารเขาอยากเจอเชฟใหญ่เนี่ยตอนเนี้ย เขาอยากเจอเอง
สวัสดีครับ
คุณลูกค้าเจอกันอีกแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับตอนนี้โอเคไหมฮะห้องพักของเรา
โอเคมากเลยครับ
สุดยอดเลยใช่ไหมครับตอบโจทย์ชีวิตไหมฮะ
สุดๆเลยครับ
ทุกวันนี้ก็คือใช้ชีวิตแบบลงตัวมากคุณลูกค้าครับ
โฆษณาเยอะเชีย
ผมจะบอกว่าเมนูนี้ของคุณลูกค้าอร่อยมากมันชื่อเมนูอะไรครับเนี่ย
อ๋อเป็นโบโลเนสครับแต่เอามาฟิวชั่นเป็น Asian style ครับ
โบโลเนสฟิวชั่น มันเป็นการฟิวชั่นที่ลงตัวมากๆนะครับมันเป็นการฟิวชั่นที่แบบโอ้โห delicious มากๆเลยทีเดียว ผมไม่เคยกินเลยนะ ได้ชิ้นๆอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อ๋อเป็นไส้อั่วครับไส้อั่วของทางเหนือครับ
ไส้อั่ว เป็นครั้งแรกที่ผมกินสปาเกตตี้กับไส้อั่วผมว่ามันลงตัวมากๆเลยทีเดียวอันนี้เดี๋ยวผมรบกวนสอบถามนิดนึงว่าเอ๊ะไอเดียนี้ผมอยากให้คุณเก็บเอาไว้เลยนะ ผมจะบอกว่าเมนูเนี้ย เป็นเมนูที่โคตร perfect เลยครับ
พี่หมีคนหน้าตาดีมาตามลูกสาวกลับบ้านครับ
อ๋อ
เฟิร์สพ่อมาตามแล้ว ป่ะพ่อ
ไปกลับบ้านเรา
เออ หนูขอไปด้วยได้ไหมคะ
ได้สิไปกลับบ้านเราดีกว่า
เราแต่งงานกันนะ
จริงปะเนี่ย
จริงดิ
เฮ้ย แย่จมูกเหรอ
ตลกเหรอ ตลกแล้วอ่ะ
<laughs>
ไป เอ้ย
พ่อ ไปไหมเนี่ย
เออเออไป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 
มองอะไร
พ่อก็ไม่รู้ว่าอะไร
คิดถึงการเคหะแห่งชาติของเรา ที่นี่มีรักและทำให้เธอได้พบทุกสิ่งเป็นที่พักให้เธอได้พักพิงเหมือนอ้อมแขนในอุ่นอิงยามเธออ่อนล้า คิดถึง คิดถึงการเคหะแห่งชาติของเรา กู้ง่ายดาวได้ผ่อนได้และเป็นไปได้ทุกอย่างเปี่ยมด้วยรักแน่นเหมือนดังสายใย ที่พันผูกหัวใจ ของเราเอาไว้ คิดถึงการเคหะ